ขยี้อนิเมะขอเสนอตำนานเทพกู้จักรวาลตอนที่ 255 ชินมูยกพู่กันขึ้นและเขียนรายการสมุนไพรวิญญาณและสมุนไพรพิษที่เขาต้องการ ผู้ว่าการเมืองม่วงนิรมนก็เข้ามาพบแต่คู่ดิงเอ่ยว่าคุณชายไม่ต้อนรับแขกในช่วงหลายวันนี้ ผู้ว่าการเองก็จนปัญญาแล้วได้แต่จากไป ซีวินเซียงติดต่อกับตระกูลซี ขอให้ไปบอกพี่น้องร่วมลัทธิให้รายงานเรื่องนี้แก่จักรพรรดิโดยเร็วที่สุด นางยังให้ผู้อาวุโสในลัทธิเลือกเฟ้นยอดฝีมือที่เก่งกาจสุดในวิชาห้าผีเคลื่อนย้าย และส่งพวกเขามาที่นี่ เมื่อตัวฉินมูมอบใบสั่งยาให้ซีวินเซียงก็พบว่ามีจำนวนสมุนไพรมากกว่า100 ชนิด และหลายต่อหลายชนิดนางไม่เคยได้เห็นหรือได้ยิน สมุนไพรวิญญาณเหล่านี้คงยากต่อการเสาะหา เจ้าต้องไปค้นหาในร้านขายยาทุกร้านในหัวเมืองทั้งหลายทั่วทั้งจักรวรรดิเพื่อเสาะหาพวกมันคงต้องใช้เวลาสักหน่อย ฉินมูก็ถอนหายใจ ข้าให้เวลาเทพป้ายซีในช่วง 2-3 วันนี้เพื่อให้พวกเรามีเวลาเสาะหายาสมุนไพร ยังได้รอยอดฝีมือจากลัทธิและจักรพรรดิให้เดินทางมาถึง ไม่อย่างนั้นข้าคงไม่คิดจะให้เวลาเขาตัดสินใจนานแบบนี้ซีวินเซียงเอ่ยว่า เป็นศัตรูกับเจ้าแม้แต่กินข้าวยังต้องระมัดระวังติดคอตาย ข้าได้บอกกล่าวแก่ลัทธิไปแล้วนอกจากผู้อาวุโสหลายคนที่เชี่ยวชาญวิชาห้าผีเคลื่อนย้ายที่เหลือก็มาจากโถงนิ้วเบา โถงนิ้วเบาหรือ ชินมู่เอ่ย นิ้วเบาหมายถึงพวกเขาคือโจร ซีวินเซียงก็ยิ้ม สาวกโถงนิ้วเบานั้น มักจะเป็นโจร พวกเขามักจะขโมยมาจากคนรวย นำความมั่งคั่งจากตระกูลร่ำรวยมาให้กับพวกเรา แต่ถึงอย่างไรพวกเขาก็ทำแค่เรื่องเล็กๆน้อยๆที่ผ่านมาเร็วๆนี้จักรพรรดิได้เกณฑ์พวกเขาเข้าไปในกองทัพเพื่อหยิบฉวยเอาเสบียงของศัตรูและหลายคนในโถงนั้นทำความดีความชอบได้มากมาย ตำแหน่งขุนนางของพวกเขาก็ไม่กระจอกเลย เขาเข้าใจแล้วฉินมู่กระจ่างแจ้ง ในทุกๆวิชาชีพก็จะมีฝีมือชั้นครูปรากฏเสมอ แม้แต่โจรยังได้รับการเลื่อนตำแหน่ง รับความมั่งคั่งได้ ข้าต้องบอกเรื่องนี้กับท่านปู่เป๋ถึงแม้จะเป็นแบบนั้นเขากำลังกังวลอยู่เขาไม่รู้สถานการณ์ที่เทือกเขาเทพทำลายเป็นอย่างไรอันเท่าเป๋และคนอื่นใช้เป็นจุดสกัดขัดขวางทวยเทพจากเหนือฟ้ามีท่านปู่นักปรุงยาอยู่ที่นั่นทุกคนคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง แม้เขาจะคิดแบบนี้แต่ก็อดเป็นห่วงไม่ได้ แม้ว่านักปรุงยาจะสามารถช่วยชีวิตผู้บาดเจ็บได้ แต่นั่นก็เป็นถึงสนามรบของเทพและมาร หากว่าพวกเขา ถูกสังหารแม้แต่นักปรุงยาก็กู้ชีวิตกลับมาไม่ได้ซีวินเซียงสั่งให้ศิษย์ลัทธิตะเตรียมสมุนไพร ส่วนฉินมู่เขียนใบสั่งยาเพื่อรักษาอาการบาดเจ็บของตน ฮูริงเอ๋อไปเก็บรวบรวมสมุนไพรที่ต้องการจากร้านยาแห่งต่างๆในเมือง เพื่อให้ร่างกายเขาได้รับการรักษาพยาบาลอย่างเหมาะสม เพราะถึงอย่างไรพลังชีวิตที่เหือดแห้งไปจากการใช้สอยเรือจันทราไม่ใช่เรื่องเล่นๆ หากว่ามีวิธีใดที่ฟื้นฟูมันได้ เขาจะทำทุกอย่างที่เขาสามารถทำได้ หลังจาก 2-3 วัน ฉินมู่ก็รู้สึกดีขึ้น เขาจึงนำราชามังกรเทวะเข้าไปในลานตึกของบ่อหอมขวน ท่านพี่ไปซีท่านต้องการให้ข้ารักษาการบาดเจ็บของท่านไหม ไม่ต้อง ผู้ที่เชี่ยวชาญยารักษาย่อมเชี่ยวชาญในยาพิษด้วย หากว่าข้ารับยาวิญญาณของเจ้ามาบริโภค ข้าคงตายแบบไม่รู้เหนือรู้ใต้ ฉินมู่กระบองบาดแผลเขา พบว่ามันไม่มีเลือดไหลอีกต่อไป แต่ทว่ายังมีกระดูกหักหลายชิ้นทำให้เขาดูย่ำแย่ หากว่าขาของท่านไม่ได้รับการรักษาโดยเร็ว มันจะคดงอ และท่านก็จะสามารถใช้ขาเดินได้เพียงแค่ข้างเดียว หลังจากนั้นอีก2 วัน ขาที่คดงอก็จะถูกตัดออกไป ยิ่งไปกว่านั้น เนื้อเน่าจากการบาดเจ็บท่านก็จะแผ่ขยายไปทั่วร่างของท่าน อันตอนนี้ดูเหมือนยังคงดีอยู่ แต่ท่านจะเริ่มเน่าเปื่อยทั้งที่ยังเป็นๆ เทพปายซีก็เย้ยหยัน เจ้าพยายามหลอกให้ข้ากลัวสินะ ข้าคือเทพเจ้า เลือดและเนื้อของข้าจะเน่าเปื่อยได้อย่างไร เจ้าใช้ดวงจันทร์ฟาดใส่ข้า ไม่ใช่ทัศเทวะ เลือดและเนื้อของข้าไม่มีวันเน่าเปื่อยจากเพียงแค่กำลังป่าเถื่อน ดวงจันทร์นั้นเป็นสมบัติวิเศษที่ถูกหลอมสร้างมาจากเทพเจ้าตนหนึ่งจากยุคสมัยจักรพรรดิก่อตั้ง เช่นนั้นแล้วมันจะไม่มีทัศเทวะในตัวได้อย่างไร ดวงจันทร์นั้นยังเป็นหินพิสูจน์ อันปานของมันยอดเยี่ยมที่สุดในด้านที่ทำให้ร่างเนื้อของผู้คนเน่าเปื่อย ข้าไม่เคยคิดเลยว่าเทพเจ้าผู้ยิ่งยงเช่นนี้ จะปิดซ่อนความป่วยไข้ของตัวเอง ด้วยกิ้งเกมการรักษา หลังจากเขากล่าว เขาก็สะบัดแขนเสื้อและผงะจากไป เทพปายซีก็เย้ยหยัน ฉินมู่ก็เดินออกจากร้านตึกบ่อหอมหวน ซึ่งซีหวินเซียงได้จัดเตรียมสมุนไพรวิญญาณส่วนหนึ่ง ยังมีสมุนไพรบางชนิดยังเสาะหาไม่พบ แต่ข้าได้บอกพี่น้องในลัทธิให้ค้นหามันให้เจอโดยเร็วที่สุด เมื่อพวกเขาค้นพบเมื่อไหร่ ก็จะส่งมาที่นี่โดยเรือเหาะเร็ว ฉินมู่ตรวจตาสมุนไพรวิญญาณเหล่านี้ สมุนไพรที่มีอยู่ก็ยังคงไม่อาจฆ่าชีวิตของเขาได้ อย่างมากขาหนึ่งข้าง ซีหวินเซียงกระโดดหยงด้วยความแตกตื่น ถามว่าเจ้าจะทำอะไรกับขาของเขาหรือ ฉินมู่ยิ้ม ให้ทุกคนในบริเวณโดยรอบ คนที่มีบาดแผลภายนอกแม้เพียงเล็กน้อย แม้แต่เพียงรอยแผลจากเข็มเย็บผ้า ออกไปจากที่นี่ พวกเขาต้องอยู่ห่างจากบ่อหอมหวนอย่างน้อย1 ลี้ หากว่ามีคนที่มีแผลเข็มต่ำไม่ได้ออกไปแล้วก็จะเป็นอย่างไร นั่นก็คงจะแย่ ฉินมู่เลือกสมุนไพรของเขา สายตามองไปที่สมุนไพร จุดที่มีรอยแผลเข็มแทงก็จะเริ่มจากกลายเป็นรูเล็กๆที่จะค่อยๆขยายเข้าไปเรื่อยๆ ภายใน 4-6 ชั่วโมง การเน่าเปื่อยจะแผ่ขยายไปทั่วตัว กระดูกของพวกเขาก็จะขาดเลือดไปหล่อเลี้ยงจนตายไป ซีวินเซียงหนาวไปถึงกระดูก บ่อหอมขวดนั้นเป็นอุทยานประวัติศาสตร์แห่งหนึ่ง จึงมีผู้คนไม่มากที่ตั้งบ้านเรือนอยู่ในบริเวณ ซีวินเซียงได้บอกให้ผู้ว่าการเพียงแค่ย้ายทุกคนออกไปทั้งหมด ฉินมูได้หลอมปรุงและตุ๋นยาที่ไร้สีไร้กลิ่น มันจึงยากจะสังเกต หลังจากนั้น2 วัน เทพไปซีก็ให้คนมาเรียกเขาเข้าไป ฉินมูก็ปิดผนึกและเก็บยาที่เขาหลอมมาไว้ในถุงเต่าตีเพื่อใช้สำรอง เขากลับไปยังลานตึกของบ่อหอมหวน และเห็นเทพป้ายซีนั่งอยู่ที่นั่น บาดแผลบนขาเขาเริ่มจะเน่า และมันก็เริ่มจะแผ่ขยายไปยังเนื้อหนังที่ก่อนหน้านี้ยังดีๆอยู่ เจ้าลงมือกับข้าใช่ไหม เทพป้ายซีนั้นมองขึ้น มันต้องเป็นสิ่งที่เจ้ารอบทำลายข้า ขาของข้าจึงเน่าเปื่อยเร็วขนาดนี้ ฉินมู่เดินเข้าไปตรวจตาดูก่อนเอ่ยว่า ข้าบอกท่านว่า ปิดบังความป่วยไข้เพื่อหลบเลี่ยงการรักษา แต่ท่านยังไม่ยอมเชื่อ ดวงจันทร์แห่งเรือจันทราอาจจะเป็นสิ่งธรรมดาสามัญได้ยังไง ท่านได้รับบาดเจ็บจากมัน หากว่าท่านรีบให้ข้าเยียวยาแต่เนิ่นๆ ก็ยังพอรักษาขาข้างนี้เอาไว้ได้ แต่ในบัดนี้มันสายเกินไป เลือดเนื้อได้เน่าเปื่อยไปแล้ว ไขกระดูกก็ตาย ข้าทำได้เพียงแค่ว่าตัดขาของท่านออกไป เพื่อป้องกันไม่ให้ความเน่าเปื่อยลุกลามไปมากกว่านี้ หางตาเทพไปซีกระตุก เมื่อเขามองฉินมู่ กระนั้นเขาพบว่าสีหน้าฉินมู่ไม่เสแสร้ง เขาเอ่ยว่าหากข้าเลื่อยมันออก ข้าก็จะเหลือขาเพียงข้างเดียว และจะสูญเสียอำนาจในการต่อรองไปอีกมาก วิชาแพทย์ของข้านั้นล้ำเลิศ และข้าสามารถต่อขาคนอื่นให้แก่ท่านได้ ข้ามีขาอยู่3ข้างที่นี่ ท่านสามารถเลือกได้แล้วแต่ท่านเลย หลังจากตัดขาท่านออก และต้องเยียวยาอยู่อีก2 วันก่อนข้าจะสามารถปลูกถ่ายข้างใหม่ให้ท่าน ชินมู่เอ่ยขึ้น เทพไปซีสีหน้าก็ดำคล้ำ เขาลังเล เจ้ารู้ไหมว่าทำไมข้าถึงมีนามว่าป้ายสี ชินมู่ส่ายหัว เมื่อม้าขาวกระโจนผ่านรอยแยก มันชั่วพริบตาแต่ก็เหมือนทิ้งรอยนิรันดร์ เทพป้ายสีนั้นเอ่ยว่า นี่คือคำกล่าวที่หมายถึงความเร็วของข้า อันเป็นอันดับหนึ่งในโลกล่า และเจ้าไม่มีทางเห็นเงาร่างของข้า จนกว่าข้าจะอยู่ห่างไป 1,000 ลี้ ด้วยขาของข้าบาดเจ็บเช่นนี้ ข้าจะเผยความเร็วตัวเองได้อย่างไร ฉินมู่ก็พงกหัว เมื่อเขาได้พบกับเทพเจ้า3ตนจากเหนือฟ้า เขาได้จู่โจมผู้หนึ่งโดยไม่ทันตั้งตัว กำจัดเขาไปได้ส่วนเทพป้ายซียากจะรับมือ ความเร็วเขาไวอย่างยิ่งและเขาเคลื่อนไหวไปมาราวสายฟ้า แม้ว่าเมื่อฉินมู่ใช้วิชาปลุกเนตรสวรรค์9ถึง9ชั้น เขายังทำได้เพียงแค่มองเห็นเงาที่วูบไปวาบมา นี่เป็นเหตุให้ต้องต่อสู้กันหลายพันลี้จนทำให้ขาอีกฝ่ายเนี่ยบาดเจ็บ ทำให้เขาพิการได้ มีขาข้างเดียวเจ้าก็ยังสามารถวิ่งได้ไวเหมือนกัน ท่านปู่เป๋ในหมู่บ้านของข้ามีขาเพียงข้างเดียวแต่ความเร็วไร้เทียมทานในโลกล่าดูที่ขาข้างที่เน่าของเจ้าสิให้ข้าเลื่อยมันออกให้ไหม เทพปายสีร่างก็สั่นถามว่าเจ้าเป็นหมอเทวดาไม่ใช่หรือเจ้าไม่มีวิธีรักษามันหรือ ชินมู่นั้นเอ่ยว่า หากเป็นเมื่อ2 วันก่อนก็พอรักษาได้ ในวันนี้หากว่าข้าเลื่อยมันออกไปข้างหนึ่งเจ้าก็ยังมีข้างเหลืออยู่แต่หากว่ายังปล่อยให้เนิ่นช้าต่อไป ข้าก็จำเป็นต้องเลื่อยทุกอย่างตั้งแต่เอวของเจ้าลงไป แต่ไม่ต้องห่วงท่านปู่คนแล่เนื้อในหมู่บ้านข้า มีแค่ครึ่งตัวแบบนี้ตั้งแต่ข้าเด็กๆเขาก็ยังใช้ชีวิตได้ดีเขาสามารถวิ่งได้เร็วด้วยแขนของเขา และการไม่ต้องฉี่ก็สะดวกดีเหมือนกัน กล้ามเนื้อบนใบหน้าของเทพป้ายซีก็กระตุกถ้าอย่างนั้นเลื่อยมันออก ฉินมู่นำกระบี่ไร้กังวลออกมาจากนั้น ส่งเข้าไปและเอ่ยว่าท่านเป็นเทพเจ้า ข้าจึงไม่มีความสามารถในการตัดขาของท่านออก ท่านลงมือเองจะดีสุดเทพปายสีก็กุมกระบี่และหมายจะลงมือแต่น้ำตานั้นก็ไหลพากลงมา ฉินมู่ไม่อาจทนมองและกำลังจะกล่าวบางอย่างแต่ทันใดนั้นเทพปายสีก็ตวัดสะบั้นขาของเขาออกฉินมู่ก็ตกตะลึงเขารีบก้าวไปเพื่อช่วยห้ามเลือดเขาเก็บกระบี่ไร้กังวลคืนมาจากนั้นนำขาออกมา3ข้างก่อนกล่าวว่าท่านเลือกดูสักข้างข้าตั้งใจจริงอย่างที่สุดจะช่วยโลกใบนี้ให้พ้นจากภัยพิบัติข้าจึงจะต้องทำอย่างสุดฝีมือในการต่อขาท่านกลับคืนเพื่อท่านสามารถกระโจนข้ามรอยแยกได้ในเสี้ยววินาที ไม่ต้องกังวลขาทั้ง3นี้มาจากของสะสมของซิงอาน มันจึงเป็นขาที่มีคุณภาพเลิศล้ำไม่ด้อยไปกว่าขาเดิมของท่านท่านรู้จักซิงอานใช่ไหมคนบ้าที่ชอบสะสมชิ้นส่วนอวัยวะ ที่ไปถึงเขตขั้นเทวะส่วนที่ไม่ถึงเขาก็ไม่คิดจะเก็บไว้เทพปายสีกัดฟันข่มความเจ็บปวดเหงื่อค่อยๆไหลสายตาเขาเบนไปจับที่ขาทั้งสามข้าง ข้าจะรู้ได้อย่างไรว่าเจ้าไม่ได้ทำอะไรไว้กับขาพวกนี้ บุคคลเชี่ยวชาญในการเยียวยาย่อมเชี่ยวชาญในวิชาพิษหากว่าเจ้าเล่นตุกติกกับขาพวกนั้นไม่ใช่ว่าข้าจะโดนหลอกหรอกหรือ ฉินมู่มองเขาด้วยสายตาจริงใจ เมื่อเทพปายซีเห็นสีหน้าเขาก็รู้สึกละอายใจ แต่ก็ยังไม่กล้าเชื่ออยู่ดี สายตาก็ชี้ไปยังขาข้างที่สั้น ข้าเลือกอันนั้น ฉินมู่ก็ยิ้มส่งขาข้างนั้นให้เขาและเก็บอีกสองข้างไม่ต้องห่วงท่านเก็บขานี้ไว้ได้เลยเมื่ออาการท่านดีขึ้นในอีก2 วันให้หลังข้าจะมาช่วยท่านเชื่อมต่อขาให้ แบบนี้จะได้ไม่ต้องกังวลว่าข้าจะแอบทำอะไรกับขาข้างนั้นใช่ไหมล่ะเทพปายซีพยักหน้า ข้าไม่ควรสงสัยเจ้าเลยบัดนี้ข้าเชื่อเลยว่าเจ้าคือหมอที่ปฏิบัติต่อผู้ป่วยเยี่ยงบิดามารดาต่อบุตรธิดา แต่ข้าไม่จำเป็นต้องให้เจ้าจัดตำรับยาฟื้นฟูหรอกนะข้าจะทำเอง ฉินมู่ก็เอ่ยว่า ท่านก็ยังไม่เชื่อใจข้าอยู่ดีเช่นนั้นถ้าต้องการสมุนไพรตัวไหนก็บอกผู้ฝึกวิชาเทวะนอกเรือนตึกให้ไปจัดหามาให้ข้าจะไม่ยุ่งเกี่ยวเมื่อกล่าวจบเขาก็หันกายจากไป เทพไปซีเรียกผู้ฝึกวิชาเทวะคนหนึ่งเขียนใบสั่งยา ข้างนอกลานตึกสายตาซีเหวินเซียงวูบวาบเจ้าลัทธิท่านจะทำอะไรกับสมุนไพรพวกนั้นหน่อยไหม ไม่จำเป็น ว่าแต่สมุนไพรที่ข้าต้องการมาถึงทั้งหมดแล้วหรือยัง ยังขาดอยู่ 3-4 อย่าง ฉินมู่ก็เดินเข้าไปตรวจดูหลังจากคิดคำนวณแล้วเขาเอ่ยว่านี่ก็เกือบจะพอแล้ว เขานำขาเทวะอีกสองข้างออกมาและเตรียมหลอมปรุงยาพิษใส่ในนั้น เจ้าลัทธิเจ้า แม้ว่าข้าจะให้เขาเก็บขาข้างนั้นเอาไว้ เขาก็ไม่ใช้มันอย่างแน่นอนหลังจากนั้นอีก 2-3 วัน เขาก็จะให้ข้านำขาเทวะอีกสองข้างออกมาเลือกหนึ่งในนั้นเป็นแน่ ฉินมู่ร้อมปรุงยาพิษวางแผนซ่อนมันเอาไว้ในขาคู่นั้น ข้าไม่รู้ว่าเขาจะเลือกข้างไหน ข้าอาจต้องเตรียมแพร่พิษเอาไว้ทั้งคู่ พิษที่เหลือข้ากะจะเขาขับเคลื่อนปราณชีวิตวิชามือของเขาแปรเปลี่ยนไปหาโอกาสจะคืนมันให้กับสิงอานเจ้าคิดว่าเป็นอย่างไร ซีวินเซียงก็ตัวสั่นเจ้าลัทธิข้ามิกล้าหมายตาตำแหน่งเจ้าลัทธิอีกต่อไป นางเนี่ยกล่าวขึ้นด้วยเสียงสั่น เจ้าพูดอะไรเลวไหลของเจ้าน่ะ ฉินมู่หันกลับเลยยิ้ม รอยยิ้มเขาเป็นของเด็กหนุ่มแรกรุ่นที่กระจ่างจ้า ราวกับแสงตะวันเต็มไปด้วยความเยาว์วัย ซีวินเซียงเองก็รู้สึกว่าโลหิตในกายเย็นเฉียบขึ้นมา